ไหนบอกไม่ประหลาดไง
คิดกันได้แค่นี้เหรอครับ
เอาเป็นธีมอวกาศไหมคะ
โอ้
หัวหน้าหาว่าฉันเป็นตัวถ่วงฉันเลยโดนไล่ออกเนี่ย ไม่จบง่ายๆแน่
1 2 3ยิ้ม
เบนซ์เรายังอยู่คนเดียว
ทำแบบนี้มันเหมือนคนไม่เป็นแฟนกันเลยอะ
เราไม่เคยตกลงเป็นแฟนกันไงเบนซ์
ในรอบๆตัวฉันมีแต่เรื่องน่าปวดหัวขนาดเนี้ย
คุณประทัดเขาอุตส่าห์มาเสนองานให้ถึงที่แล้ว
จะให้ไปรับสุ่มสี่สุ่มห้าได้ยังไงอะแม่
ศิลปินดังๆพวกนี้นะยังไงก็ดูดีกว่าไอ้เบนซ์คนสวนแฟนของแกอยู่นะ
งานนี้แกจะรอดไหมโอ
งานที่เราจะจัดขึ้นเนี่ยมีชื่อว่า Love Around the Cuff
เป็นงานอาร์ตที่ผมกำลังทำอยู่ฝากคุณโอด้วยแล้วกัน
ค่ะ
ความรักคืออะไรฉันยังไม่แน่ใจเลยฉันจะคิดคอนเซปต์งานออกไหมเนี่ย
การสร้างศิลปะเนี่ยมันคือการที่ศิลปิน unlock ตัวตนออกมาเพื่อให้คนได้เห็นภาพมากที่สุด
ขอโทษนะคะ ต้องสะบัดขนาดนี้เลยเหรอคะแล้วมันจะไม่ไปเลอะผลงานอื่นเหรอคะ
พี่พอจะรู้ทางไปสเตล่าคาเฟ่ไหมครับผมมาตามหาแฟนนะครับ
พี่กำลังไปทางนั้นไปกับพี่ได้
เฮ้ยไอ้น้อง มึงจะไปนั่งหลังคนเดียวได้ยังไงวะมึงไม่ใช่เจ้านายพวกกูนะเว้ยเอาเฮ้ยมึงอ่ะให้น้องมานั่งหน้าส่วนมึงอ่ะมาขับรถ
เฮ้ยกูไม่ใช่คนขับรถให้มึงนะเว้ย
กูก็ไม่ใช่คนขับรถมึงนะเว้ย
พี่ใจเย็นนะครับ ไม่ต้องเถียงกันครับ
น้องโอลองไปเที่ยวพักผ่อนสมองดูไหม
จังหวัดเชียงรายน่าสนใจนะครับดอยช้างสวยงามมากครับ
โอน่าจะอยู่ที่นี่แหละครับผมเชื่อนะครับว่าจิตใจของผมกับโอเนี่ยเชื่อมถึงกันความรักที่แท้จริงมันมีพลังในตัวมันเองถ้าเกิดเรามอบให้ใครสักคน สักวันหนึ่งเขาต้องสัมผัสได้ครับว่าความรักที่เรามอบให้เนี่ยมันจริงใจแค่ไหน จะเอาไงถึงตายเหรอพี่
เอาอเมริกาโน่ร้อนแก้วหนึ่งค่ะ
เรื่องบางเรื่องเหตุการณ์บางเหตุการณ์เราไม่จำเป็นต้องตัดสินใจเองก็ได้นะครับถ้ามีโอกาสก็รีบคว้ามันไว้นะครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
ผมมาดริปกาแฟเล่นนะครับไม่ได้เปิดร้าน
เฮ้ยฉันพูดอะไรผิดไปอีกหรือเปล่าเนี่ย